สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมมาแล้วนะครับ ท่านที่รอรีวิวคันนี้อยู่นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า นะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะครับ แต่ง วี ไอ พี เต็มระบบนะครับผมเครื่องเสียงจัดเต็ม ภายในนะครับ วี ไอ พี V เต็มนะ วี หนึ่ง ไม่ใช่ V แปดนะครับ หลังคาก็จะประมาณนี้นะครับผมซาวลำโพงหน้าหลัง แอร์หลังไมโครบัส เบาะ วี ไอ พี เก้า ที่นั่งนะครับ หน้าครีมหลังดำ ตู้ซับ สิบ นิ้ว เบาะแถวหลังเป็นรางสไลด์ด้วยนะครับ มาดูด้านนอกกันบ้าง มีกล้องถอยนะครับ ดาบท้ายโครเมียม ชุดสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับ คันนี้มีประตูไฟฟ้าด้วย ระบบไฟฟ้านะครับ ครบครบจบจบเลยคุ้มแน่นอนคันนี้ มีบันไดไฟคลิก คอนโซลกลางหลังคนขับ ยู เอส บี ห้า จุดนะครับ รอบคัน ต่อมานะครับ ทีวีสไลด์ไฟฟ้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ หลังคา วี หนึ่ง นะครับผม อ่างด้านบนนะ ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ เบาะ วี ไอ พี เก้า ที่นั่งเบลออโต้ทั้งชุดนะครับ ท่านที่หาใช้งานอยู่นะ แนะนำเลยนะครับ คันนี้ไมล์น้อยด้วย มาต่อกันที่แม็กนะครับ ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบหก ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หล่อจัด คันนี้ได้ไปนี่คุ้มเลยครับ ของแต่งจุกๆเลย มาต่อกันที่แผงประตูนะครับ หุ้มหนังมีไฟ คอนโซลหน้าหุ้มเคปล่านะครับ ทั้งชุดเลย หัวเกียร์ เรือนไมล์หุ้มหมดเลย มีจอ Android สิบ นิ้ว แล้วก็คอนโซล preamp นะครับ แล้วก็ปีไมล์ที่วางแก้ว กล่องข้างคนขับนะครับ เป็นคอนโซลเท้าแขนคู่นะครับผมเก็บของวางแก้วได้นะครับ หิ้งหน้านะครับ ก็จะมีปุ่ม control ไฟหลังคา แล้วก็ control แอร์ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันนะครับ ติดผ้าม่านรอบคัน ขับหล่อๆอย่างเดียวครับผม พร้อมใช้งานเลย แต่งครบจบๆสำหรับราคาคันนี้นะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้ามีเครดิตประวัติดีนะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เจ็ดปีนะครับ คันนี้ถือว่าใช้เงินดาวน์น้อยมากนะครับผม รถปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้นะ ไมล์หลักหมื่น เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กัน ฝั่งคนขับนะครับ ก็มีพวงมาลัยนะครับ จี อาร์ Sport นะครับ คาร์บอนแท้นะครับผม หล่อจัด แล้วก็ปุ่ม control นะครับ ประตูไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับผม เปิดปิดฝั่งคนขับได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขึ้นก็ได้ จัดไฟแนนซ์นะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ซื้อเงินสดฟรีค่าโอนไม่มีแวตนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ ซื้อพรบให้ใหม่ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะครับ รับประกันไมล์แท้เช็คศูนย์นะ รถที่นี่เช็คได้นะครับผม ท่านไหนยังไม่เชื่อเข้ามาดูด้วยตาเลยนะครับ เข้ามาเลย อยากให้มาเห็นสภาพจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมเช็คให้ดูได้นะครับ เช็คเลขไมล์ให้ดูได้เลย ผมไม่ซื้อรถซีซัวมาขายนะครับ บอกตรงนี้ให้เข้าใจกันทุกท่านเลยนะครับผม ดูสภาพ ห้าหมื่น กิโล ฝาเดิมน็อตเดิมนะครับ ซอกด้านในยังใส่ปิ๊งอยู่เลย สภาพรถมันฟ้องอยู่แล้วครับผม เอาเป็นว่าท่านไหนนะครับ สนใจนะ โทรเข้ามาก่อนเลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า พี พี รถตู้เปิดบริการทุกวันนะครับ อยากได้รีบเข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ